แก้มจะได้ลดลง ที่นั่นมี uncle หรือเปล่าคะไม่มีค่ะ ไม่มี uncle แล้วครับเจ๊ป้อม มีแต่ลุงแก่ๆอย่างกูอะเจ๊ป้อมโอเคป่ะล่ะ นะตามไปช่องแดงเลยนะคะ นะแรงจริงขอบพระคุณค่ะ วี หนึ่งถึง วี สิบเลยเหรอเอาแบบนั้นเลยเหรอ ประมาณนั้นเลยเหรอ มันจะไหวเหรอวะ ฮะ นะ ใครที่ยังไม่เคยติดตามมหรสพนี้ฝากติดตามมหรสพนี้ด้วยนะครับนะ ใครมีใจส้มก็โยนใจส้มนะครับช่วยกันเคาะหน้าจอช่วยกันแชร์ไลฟ์สี่มหรสพ นะ พรุ่งนี้ก็คงหลังจากที่ไหว้พระไหว้เจ้าเสร็จก็กลับมาเจอกันเจ๊เก่งสวัสดีค่ะเจ๊เก่งค่ะ นะ แฮปมีแก๊งฟาเชอร์นะโอ้จริงเหรอ แบบนั้นเลยเหรอ จริงปะเนี่ย นะคุณนะ ไม่อยากให้ คนรุ่นหลังอะ มามาถามว่า ตอนที่ลุงเดีย ยังเป็น หนุ่มๆอยู่อะทำไมไม่แบบทำไมไม่สู้เพื่อให้พวกเขาอะไรเงี้ย ผมก็เลยรู้สึกว่า ผมกำลังสู้อยู่ ฉะนั้นคือมันจะไม่มี เขาเรียกว่ามันจะไม่มี ข้อบกพร่อง ในทุกๆอย่างกับคำตอบในอนาคตให้กับลูกหลานพี่โคบี้สวัสดีครับ ลุงเดียทำไมแตงโมมี ลุงเดียทำไมเชื่อมจิตมี ลุงเดียแม่ตักป๋าเบียร์มี ลุงเดีย เอ่อดีไอคอนมีลุงเดีย ชายแดนกัมพูชาไทยมี กูจะมี story ทั้งหมดในชีวิตกูที่กูได้ทำจริงให้กับลูกหลานได้ฟัง ฉะนั้น สิ่งเดียวในชีวิต ที่ควรจะทำมากที่สุดคือตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน นะครับ อ๋อล่องเรือมาส่องเลยใช่ไหม นี่เรื่องจริงนะ ผมไม่คนแบบนี้นะ ฉะนั้นคือเวลาที่เราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามันมีผล แล้วก็มันมีประโยชน์ต่อสังคม ไม่เคยได้กลัวเลย คนที่ติดตามเดียมาตลอดเวลาจะรู้เลยว่าผมเป็นคนแบบนี้ผมไม่คนแนวนี้ ไม่สนใจแล้วก็ไม่ได้กลัวเกรงอะไรเพราะว่า ถ้าวันหนึ่งเราจะต้องเกรงกลัวคนชั่วคนดีไม่จะท้อแท้หมดเลยนะมึงเชื่อกูเหอะ ฉะนั้น มันไม่ใช่การเมือง ยี่สิบแปดนี้ไม่ใช่การเมือง เพราะว่าบริหารมาสองปีกว่าเขาไม่มีเหี้ยอะไร แต่แค่สิบเจ็ดนาทีที่กูฟังเนี่ยมี มีนัยยะ เข้าใจไหมพอมันมีนัยยะ ตลอดเวลาสองปีกว่ากูไม่สนหรอกมึงจะบริหารประเทศให้กูแม่งตลาดเงียบ พ่อค้าแม่ค้าแม่งล้มละลายกูไม่ว่าอะไร แต่ เรื่องนี้กูรับไม่ได้ ผมน่าจะไปถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิประมาณสัก บ่ายสามโมงกว่าครับพี่ซันเดย์ครับนะ เดียว่าเดียจะหาจุดที่มันเป็นจุดที่ มันง่ายๆนะลองคุยกันบ้านเขียวนะ วันนี้ไม่เห็นทั้งวันเลยเดียปิวสองช่องเลยคุณหนูค่ะคุณหนูจริงๆเดียปิวสองช่องเดียเพิ่งกลับมาเมื่อกี้เนี่ยกลับมาตอนประมาณหกโมงสี่สิบนี่แหละ นะ แค่มาใช่ไหม คือผมว่าผมอาจจะเป็นพลังเล็กๆนะนะแต่น่าจะเป็นพลังที่สำคัญในส่วนเล็กๆนี่แหละนะ พังหมดแล้วครับเก้าสิบเก้าพ่อค้าใช่ไหมเออน่าสงสารนะ แถวบ้านมีติดป้ายขายป้ายเซ้งกันเต็มเลยเหรอ อยากจะขับรถไปพรุ่งนี้จริงๆพิมพ์ไม่ค่อยเป็น นะพิมพ์ไม่ค่อยมัน อยากจะขับรถ ไปพรุ่งนี้จังพิมพ์ไม่ค่อยมันหมายถึงอะไรอ่ะเจ๊เกียวเจ๊เกียวอยู่ที่ไหนอ่ะ เจ๊เกียวอยู่ไหนคะ พี่นิวสวัสดีค่ะ นะ คนอติดตามแล้ว คนอติดตามแล้วอนี่คือใครวะ มึงอุ้งอุ้งอุ้งอังอุ้งอังเหรอวะติดตามกูเนี่ยกูกลัวกลัว เราจะมาแสดงพลังกันที่ อ๋ออันนี้อ่านไม่ได้ อันนี้อ่านไม่ได้มึงกู นะ นะ เซ็งบ้านพี่นะสาวสวัสดีจ้าลูกนะ คือ มันมันทำให้ผมแค่รู้สึกว่ามึงบริหาร ไม่สามารถทำให้เศรษฐกิจมันกระตุ้นได้เนี่ย กูยังพอรับได้แต่เรื่องนี้กูรับไม่ได้นะพี่มาดามนาเดียสวัสดีค่ะอยู่ดินแดงค่ะเจอกันนะคะ ได้เลยพี่นิวเจอกัน กอดกันทีได้ไหม ขอกอดทีได้ไหมตอนที่ผมเจอพี่นิวเนี่ยผมกอดพี่นิวทีได้ไหม มันจะเป็นการละลาบละล้วงในชีวิตผมไปป่ะ มันจะทำให้พี่นิวรู้สึกว่าพี่นิวรู้สึก แบบ ผมไปแตะอังพี่อะไรเงี้ย โอเคได้ใช่ไหมโอเค เราจะกอดกันแน่นๆนะครับพี่นะ เขาคงไม่ไปง่ายไม่ไปง่ายๆหรอก เขารองบ นะเขางบเขารองบปีหกเก้าสวัสดีค่ะคุณยายค่ะนะ เจอหนูไม่เห็นกอดเลย กอดค่ะกอดค่ะกอดค่ะนะเอาแล้วมึง ชิบหายแล้วเริ่มมีการทวงบุญคุณกันละกูชีวิต กอดค่ะ นะ เดี๋ยวกูเจอใครกูกอดหมดอะ กูยอมเลยกูกอดแม่งทุกคนละ การโดนด่า หนูด้วยจ้า จ้า หนูก็ไปกอด อ่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ใจเย็น มีสติกันก่อนพวกเรานะมีสติก่อนนิดนึง โอ้ยนะ อย่าไปนะส่งกำลังใจให้นะจ๊ะจ้าเจ๊ป้อมจ๋าไม่เป็นไรเนาะ เราจะจำกันได้ไหมจำได้ วันที่รอ งบจะออกนั่นแหละนะ เรื่องของเรื่องอ่ะพอเราจะทำคาสิโนอ่ะ นะ ไอ้วุ้นเส้นมันก็ไม่พอใจหรอกเพราะชีวิตมันอยู่ได้มันแดกได้เพราะคาสิโน มันมีเงินมีทองจากคาสิโนกับไอ้นี่แหละคอเซ็นเตอร์นี่แหละไอ้วุ้นเส้นเนี่ย ประเทศมันมีอะไรบ้างประเทศมันไม่มีอะไร นะ คือตอนนี้กำลังบอกว่าไอ้วุ้นเส้นกับลูกอ่ะมึงหยุดปากดีเหอะนะน่ารำคาญ นะ ปากดีจริงๆไอ้สองตัวเนี้ย ตอนเนี้ยอเมริกาเขาอินเตอร์โพลแล้วมึงออกนอกประเทศเขาล็อกมึงแน่กูบอกให้ อย่าทำเป็นทะลึ่งไป นะ ไปเกาะคนเดียวแล้วกลับบ้านได้ คืออะไร ก่อเสร็จกลับเลยเหรอ นี่แกไม่ได้มาเพื่อชาตินะมึงมาเพื่อกูเลยเนี่ยเจบาสไม่ได้อยู่ด้วยกันก่อนสิ อยู่ด้วยกันเมาส์กัน นะแล้วพอใกล้ๆเลิกใช่ไหมเรารู้ว่าคนมันจะต้องกลับใช่ไหมเรากลับก่อน แล้วเราไปหาส้มตำกินกัน <laughs> ไปหาส้มตำจิ้มจุ่มกินกันดีไหมดีไหม คิดว่าดีไหมเออผมว่าดีนะเว้ย ไปนั่งเมากัน นะ น่าจะดีกินด้วยใช่ไหมดีเนาะ เขาเลิกสามทุ่มไอ้เหี้ยสองทุ่มเราออกเลย เราสองทุ่มเราออกเลยนะแล้วเราก็เดินไปหาส้มตำกินกัน ใช่ไหมกินส้มตำกินจิ้มจุ่มริมทาง หืม เลิศละมึงกูบอกเลยว่าเลิศ เป็นความคิดที่แบบ นะเอาจริงๆเราไปอยู่ในบรรยากาศให้เขารู้ว่านี่คือหนึ่งพลังจากเราแต่เราไม่ต้องอยู่ยันเลิกก็ได้เข้าใจไหม ใช่ไหม เตรียม ของไปให้ดีๆนะเตรียมพวกยาดมเตรียมน้ำเปล่าขวดเล็กไปสองขวดนะคะแล้วก็ผ้าเย็นเซเว่นซื้อไว้เลยนะเชื่อเดีย เวลาอยู่ม็อบสามอย่างเนี้ย ช่วยได้เยอะนะคะถ้าไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวเดียจะเตรียมของเดียไปให้นะคะ แต่ความรุนแรงไม่มีหรอก นะ ถูก รองเท้าผ้าใบกับใจจริงๆนะ มันจะบอกว่าไอเดีย บางครั้งชีวิตเรานะ ไม่ได้อยากทำอะไรที่ เต็มใจทำแต่เราก็ทำมาแล้วใช่ไหม วันเนี้ย เรากำลังจะทำในสิ่งที่เราเต็มใจทำอ่ะ ใช่ไหม มหรสพขึ้นแล้วใช่ไหม ไม่ค่ะเจ๊เกียวค่ะอันนี้ไม่ยิงค่ะไม่ยิงไม่ยิง ไปไหม เจ๊กุ้งนางไปไหมคะ เจ๊กุ้งนางและตาเต้ไปไหม ทักบ้านเขียวเดียวมาได้เลยนะนะหนูฝากไปด้วยเดี๋ยว ความดันจะขึ้นนะ หนึ่งจุดห้า เค พี่กุ้งแต่ขอบพระคุณมากค่ะเสียงหมาหอนใช่ไหมใช่จ้า ไม่รู้อ่ะใครมีบ้านเขียวเดียทักมาแล้วกันวันนั้นน่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันในจุดที่ผมจะหาหาจุดที่มันง่ายในการเจอกันเออ ก็ไปแล้วเจอกันนะคะโอเค ได้เลย ได้เลย นะ โอ้โหแม่งทำรถได้ปะเนี่ย เชี่ยกลุ่ม เดียนี่เยอะเหมือนกันนะเนี่ยอย่าลืมใส่แมสด้วยนะคะทุกคน ถ้าเกิดใส่แมสแล้วเขาจำหน้ากันไม่ได้เนี่ย ให้สังเกตจากตรงไหนอะ เจ๊น้องกุ้งนางขา เราต้องเราต้องสังเกตตรงไหนล่ะคะเราถึงจะรู้ว่า เป็นใครเป็นใครอย่างเงี้ย พี่เปียบุญเจอกันเนาะ พี่บอยสวัสดีครับ นะดวงตา สังเกตจากดวงตาไอชิบหายคนไม่เป็นหมื่นเลยอีเจ๊มึงจะบ้าหรือเปล่าเนี่ย เดชเดชา ใส่เสื้ออะไรดี เออว่ะ เออว่ะเออมันต้องสังเกตจากอะไรดีวะ เออว่ะ เออว่า มันต้องสังเกตจากอะไรดีวะ ชิบหายแล้วเรื่องใหญ่แล้วมึง ป้องกันโควิดค่ะติดก็ไม่เป็นไร น้องกุ้งนาง หมวกเหรอ เออ จำพี่เด็กง่ายอยู่แล้ว เออว่ะกูว่าแม่งใครก็จำกูได้หมดแล้ว ใครมันจะจำกูไม่ได้ไว้ฮะกูนี่แม่ง กูว่ากูจะออกยู ออกบ้านแดงจนกูไม่รู้จะออกยังไงแล้ว พี่ใส่หมวกผมยาวเหรอไอ้ใส่หมวกผมยาวสีขาวเหรอ ใส่หมวกผมยาวสีขาวจะจำหน้าผมไม่ได้เอานะผมจะบอกให้นะ นะ ใส่หมวกผมยาวสีขาวจะจำหน้าเดียไม่ได้นะเดี๋ยวบอกให้ แม้ที่คุณเดียสีม่วง โอ้คนใส่แมสจะอยู่แล้วล่ะเดี๋ยวว่า